ส่วนที่คันนี่พี่น้องนี่ ส่วนนี้แหละ ส่วนนี้คือส่วนที่คันของเตาร้าง ส่วนเมื่อเราปอกแล้วไส้ข้างในนี้ จะไม่คัน นี่ก็ปอกเสร็จแล้วพี่น้อง เราไม่ปอกให้เกลี้ยงมันเราไว้ต่อเช้า นี่นี่ก็ไข่นะปฏิมนะนี่นะ
ค่ะค่ะ
เป็นคุยคุยนี่นะ
มันเลย
เป็นคุยคุยเนียนไข่ ไข่คันและคุยคุยนี่
หน่อไม้ไข่ไข่ว่าเหรอ
นะ น้องไม้ไข่ว่าปฏิมนะ
หน่อตรงหน่อไม้ไข่ว่าพี่น้องนะ
ไอ้นี่ปอบอบโน่ตรงไข่วันนี้แล้วนะ
ค่ะ นี่เราเอาแต่อ่อนๆไปนะ
เอาแต่อ่อนๆมันนะ
ข้าว
เตารัง ไม่รู้เคยตั้งชื่อนะปฏิมนะ
แค่ตั้งชื่อนะเราก็เป็นเตารังนะ
คุณ คุณเตเล็กนะ แล้วคุณเตเล็กนี่เคยอะปฏิมตั้งชื่อตกลง
ฉันก็ไม่รู้เหมือนเลย
ไม่รู้เคยนะ
ใช่
นะ
ฉันก็ไม่รู้ค่ะ
แต่เขาเรียกมาปนนั้นนะ เราก็ไม่รู้ว่าใครตั้งชื่อเตาร้าง
ใช่แต่อยากเตาร้างนะ
ได้เต่านี้นะปฏิมนะ
แต่ตอนนี้อะค่ะ
เอาพวกแกงนะ วันนี้
แกงกระปุงนะคะ
เกี่ยวกับกุ้งล้างมาเรียบร้อยนะกุ้ง
ล้างเรียบร้อยเลยค่ะ
ล้างมาเรียบร้อย มาปอก มือแดงจังปฏิมนะตำเตาร้างนี่แหละมือที่ปฏิม พนันเลยนะ
ไข่ไข่ยางยาง
ไอ้ไรมันสักอย่างนึงนี่แหละ
ใช่ บอกกุ้งกันก่อนนะคะ
เตาร้างแกงกับปุงนี่กินร้อยนะปฏิมนะ
กินร้อยเลยค่ะ
เอาแต่รับรอง
รับประกันได้ว่าร้อยพี่น้องเอ้ย
ว่ากุ้งมด
เตาร้างอ่ะ
เรือ
<laughs>
เตาร้างแกงกุ้ง เราแกงแบบ เมนูบ้านๆนะปฏิมนะ
ใช่ค่ะ
เป็นคนแต่เด็กเขาตำเราตำกันนะเขาว่าเตาร้างกินได้เรามาแกง
เตารางนี่นะป้าเต็มว่าเขาหลวกหัวตีกันร้อยนะ บนหัวพราวเลย
เตาร้างที่อยู่ข้างบ้านเตินนะ เตินควันไอ้มดป่านี่แล้วมาต้มคิมก็ได้ไปเต็มนะ
ร้อยต้องเข้มร้อยจริงเลย
ต้มเทียนพี่น้องต้มเทียน ร้อย ต้มไม้กรอบนะ ไอ้ไอ้น้ำตีร้อย แต่จริงๆแล้วจันว่าปฏิมมันร้อยน้ำตีนะไม่ใช่ร้อยเตาร้าง
เตารางมันมีความว่านเมื่อไปหัวพราวเลยนะคะ
มันร้อยอะไรนะ
ใช่ค่ะ
ส่วนเรานั่งกันว่างๆเราทำมาในปฏิมมั่ง สิ่งที่ปฏิมมีบริการพี่น้อง เครื่องแกงถีเครื่องแกงส้ม เครื่องแกงถีสามารถนำไปคั่วได้ ตำน้ำยานมจีนได้ ผัดเป็ดได้ ได้สารพัดเมนู พี่น้องมีติดบ้านไว้เลยจะไม่ผิดหวังต้องอย่างนี้ แล้วยังมีนั่งหมูปลาดุกราปลาตุกกังเอง ปุ่งปลาดีปุ่งปลาจร มีหลายอย่างนะพี่น้องนะ เดี๋ยวขึ้นแรงขึ้นแรงนี้ปฏิมจะ สั้นห้า ป้องตัวไม่ไม่มาบริการพี่น้องอีก
วันนี้เรามาแกงส้มเตาร้างกับกุ้งกันพี่น้อง
เตาร้างกับกุ้ง
ใช่ค่ะใส่น้ำก่อนนะคะ
อ่าด้วยความที่ว่าเราใส่ท่านลงไปแล้วท่านไม่ติดไฟปะติมนะ
ควัน
เราก็เอาไม้ฟืนมาใส่เลยร้อยเกินเลยวันนี้จัดเหมือนมอกไอ้มี่เลย
เราใส่เครื่องแกงกับเคยไปเลยนะคะ ลงไปไล่กันเลยค่ะ เดี๋ยวไม่ดูควันคัด
ควันร้อยนะ
ไล่ก่อนนะคะไล่เครื่องแกงกับเคยค่ะ
เราใต้กันแบบนี้มั่งนะ ไล่เครื่องแกงกับเคยต้านมันไม่ติดไฟพี่น้อง
ควันควัน
พอใส่ไม้ฟืนตั้งควัน แกงส้มนะปะติม
แกงส้มค่ะ
ใจเครื่องแกงปะติม
ค่ะ
ไอ้ยาวันนี้บรรยากาศดีมาก ใจเครื่องแกงปลาติมแกงส้มกุ้งกับเตาร้าง บันเทิงดีจัง
ไม่จะบันเทิงเลยแค่ตาค่ะ
อ๋อแต่กลองบันเทิงดีจังเลย อ่าใส่
ใส่เตาร้างก่อนเพราะว่าเตาร้างมันทุกอยากว่านะปรุงมันทุกหายนะคะ
ใส่เตาร้างลงไป เหมือนหัวเปล่าอะไรปะติมนะ
ค่ะ
เหมือนหยดมาเปล่าอันพี่น้อง เตาร้างพี่น้องนะ แกงส้ม
ใส่น้ำส้มเน่าค่ะพอเตาร้างมันทุกเร็ว
น้ำส้มนาวลงไป
ใช่ค่ะใส่น้ำตาลนะคะ
ปรุงก่อนได้เลยนะป้าติ๋ม
ค่ะพอกุ้งทุกหายนะคะ
หายนี้เราทำเมนูไอ้ๆกันนี่นะป้าติ๋มนะ
ใช่ใส่น้ำตาลค่ะ
กินข้าววันเตียงเตียง
ใส่เป็นควันทิศนะคะ แล้วก็โรยยศน้ำปลากระเทียมค่ะ
เตาร้างในเป็นพืชตระกูลปาล์มพี่น้องนะ พืชตระกูลปาล์ม มีอยู่ตัวตุกปากของประเทศไทย ปากเนื้อปากไรก็มีนะปะติมนะ
เราชิมน้ำแกงก่อนนะคะ เราต้องเติมอะไรบ้าง อืมร้อยไปเนาะ
พอดีแล้วนั้น
ร้อยร้อยร้อย
เฮ้ยยะ ร้อยจริงอ่ะ
อืม ต่อเดี๋ยว เราใส่กุ้งได้เลย
ควันนะปะติมนะวันนี้นะ
ควันควัน
ควันพี่น้องเออแต่แต่ต้านมันไม่ติด
เราชิมเรียบร้อยแล้วนะคะเราจะใส่กุ้งค่ะใส่กุ้งลงไปเลยนะคะ
แกงส้มกุ้งกับหยดเตาร้าง
ค่ะ
หายหาย
ไม่ยุ่งยากเลยเนาะแต่ยุ่งยากตอนเดียวไปตัดเตาร้างก็เลย
ยุ่งอยากตอนตำเตาร้างนะ
ใช่ค่ะ นี่เครื่องแกงปลาตึมค่ะ นี่ในตาไปตึมแกงส้มนะคะ นี่เครื่องแกงสีค่ะ
เครื่องแกงตี
ค่ะ
สั่งปลาติมได้
สั่งได้ค่ะ
เครื่องแกงส้ม
อืมพี่น้องเลยเครื่องแกงส้มนะคะอืม
เครื่องแกงส้มก็มี
ถ้าพี่น้องอยากกินเลยว่าซี่ช่วยไม้เป็นพี่น้องเล่นในทาเล่นในทานะคะ
นี่ที่เครื่องแกงส้มพี่น้อง
จ่ายค่ะ
นี่คือที่เครื่องแกงส้มปลาติม
จ่ายค่ะ
นะแต่ตั้งเครื่องแกงของปลาติม
ก็ตักต่างเช็ดได้เลยนะคะ
ตักต่างเช็ดได้
ค่ะ
แต่ยังมีนางมู
มีนางมูมีบุงปลาค่ะปลาดีปลาโชนมีค่ะ
ปุ่ง ปลาดุกรา
ปลาดุกราปลาว่านมีเก็บโรยค่ะปลาตุกางแห้งมีค่ะ
ตุกังเอง
คือ
กาเมนูนี้เมนูไรปลาติม
แกงเตารังกับกุ้งนะคะแกงส้มนะคะพี่น้องเลยจ้ะ
แกงส้มนะ
จ่ายค่ะอืมพี่น้องเลยอยู่น่ากินมากเลย
ก็เป็นนั้นว่าเซ็ต
จ่าย อืมพี่น้องเลยควันมักนะพี่น้องนะวันนี้
โดยการเกี่ยวว่าเจ้ากำเจ้าวำจริงควันกลายเป็นควันวันนี้
ไปตึมฝากจองกันนะคะเที่ยวทั่วเข้าครัวป้าติ๋มอย่าลืมกดติดตามป้าติ๋มด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
เสร็จแล้วป้าติ๋มนะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
สีน้ำแกงก็ช่วยจัดจานดี นะป้าติ๋มช่วยเล่ที่
อืมพี่น้องเลยอยู่น่ากินมากเลยนะคะ
แกงส้มกุ้งเตาร้าง
อืม พี่น้องเออเฮ้ยอ้อมพุงเลยพี่น้องมาจ้ะ
กดข้าวนะพี่น้อง
เตรียมตัวกดข้าวได้เลยนะคะ
ก็อยู่แก่ๆมากินกับป้าติ๋มนะพี่น้อง
อืมพี่น้องเลย
เสร็จแล้วนะ
เสร็จแล้วค่ะ
วันนี้เราทอดปลาว่านนอนนะป้าติ๋มนะ
ค่ะ
ไฟอ่อนๆ
ใส่น้ำมันก่อนนะคะ
ไฟอ่อนๆพอพี่น้องเอ้ย ทอดปลาว่าน สองสามตีพลิกกระสุกนะป้าติ๋มนะ
ค่ะ
อย่าทอดไฟแรง
เดี๋ยวน้ำมันร้อนก่อนนะคะ
อ่า ทำเปลือยายเอ้ยทำเปลือให้รู้ว่ามันร้อนแล้ว อ่ะครับป้าติ๋มเอานิ้วอยู่ ติ้มลงไปเล่นะป้าติ๋ม แล้วมันร้อนยัง
ตากองตาล็อกหมากนะชายปาติมนะ
อ่าเอานิ้วติ้มเล่เล่ป้าติ๋มใส่ได้ไหม
ใช้ได้
ใส่เลยเหรอ
ใช่เลยค่ะ
ไฟอ่อนมากๆเลยพี่น้อง ไม่ไหม้อะไรเนี่ยตอดพันเนี้ยพี่น้อง เราก็ไม่ใช่ซ้อนนะป้าติ๋มนะบางคนเขาว่าตอดเป็นนะแต่เราเพื่อที่เด็กเล็กอะไรเกี่ยวว่ามัน ยังทำไม่เป็นมันได้รู้ว่าเออทำแบบนี้แหละ
นี่ก็ได้เลยนะคะ
ได้แล้วนะ อ่า ได้แล้วพี่น้อง โหดหายนี่ปลาวันปลาติมพี่น้องเออ
ไม่ยุ่งยากอะไร
เครื่องแกงปลาติมก็แกงหายพี่น้องเออถ้าพี่น้องสั่งไป
<laughs> แก้ง่ายแต่ร้อยพี่น้องเออ
แกงหายเพราะว่าไม่ต้องติ้ม
รับประกัน
ถ้าพี่น้องสั่งไป หายหายเลยนะปลาติมนะ
ค่ะ นี่ก็ได้เลยนะคะ
ทีนี้รายการปลาติมก็กลอกว่างนะเพราะว่าเครื่องแกงเราใจเครื่องแกงบดเอง อ่า
ได้เลยค่ะ
ได้แล้วอะ โอเคไว้นอนะปาติมนะเดี๋ยวนะ
ค่ะ
นอแกงส้มเตาร้างกับกุ้ง เราได้กินตีลังก็อายุและหนังเชียเชีย